ก่อนหน้านี้นะคะทางจังหวัดสงขลาก็จะได้ยินข่าวเกี่ยวกับการรับมือภัยพิบัติ อุทกภัย แล้วก็บรรเทาปัญหาความเยียวยาในเรื่องของน้ำท่วมแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าในตอนนี้ค่ะ จังหวัดสงขลาค่ะก็ได้มีการเตรียมการรับมือในเรื่องของภัยหน้าแล้งค่ะ ที่บริเวณคลองตะเครียตำบลตะเครียอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาค่ะสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดพัทลุงได้มีการส่งรถแมคโครหลายคันพร้อมกับกำลังพลนะคะมาช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อำเภอระโนดโดยทำการขุดลอกคลองตะเครียค่ะความยาวประมาณห้ากิโลเมตรกว้างยี่สิบห้าเมตรคลองหัววางผักกูดตำบลบ้านใหม่มีความยาวประมาณสามกิโลเมตรกว้างยี่สิบเมตรและคลองระโนดตำบลระโนดที่ตื้นเขินและกำจัดวัชพืชขึ้นจากคลองนะคะเพื่อช่วยให้น้ำในคลองได้ไหลระบายสู่ทะเลสาบสงขลาได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ
ซึ่งสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจังหวัดพัทลุงมีแผนงานในการขุดลอกคูคลองค่ะและกำจัดวัชพืชในหลายตำบลของอำเภอระโนดซึ่งใช้ระยะเวลาในการดำเนินงานนะคะประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะขณะนี้นะคะก็ขุดลอกคลองไปแล้วเสร็จกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะว่าที่ร้อยตรีไก่ธนูแก้วธนงนะคะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเขตอำเภอระโนดกล่าวว่าตอนนี้ค่ะได้ปฏิบัติงานไปแล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดำเนินงานนะคะมาตั้งแต่เดือนที่แล้วค่ะและตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะโดยลำคลองตะเครียค่ะถือเป็นไฮไลท์สำคัญที่อยากให้เป็นโมเดลของคลองค่ะเพื่อนำน้ำนะคะออกสู่ทะเลสาบสงขลาและเป็นแหล่งกักเก็บน้ำค่ะเพื่อดึงน้ำไว้ใช้ในทางด้านของการเกษตรค่ะที่มีผลกระทบอยู่ทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนภาคภูมิใจและได้เกิดความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมและภัยแล้งแก้ไขปัญหาวัชพืชตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ
ค่ะ